เรียนกันมาอย่างนั้นแล้วก็เชื่อกันตามนั้น แต่ไม่คิดพิจารณา ซึ่งถ้าคิดพิจารณามันก็ต้องรู้โดยสามัญสำนึก เฮ้ยคนไม่เคยเป็นอริยะแล้วจะมาสอนคนให้เป็นอริยะมันจะเป็นไปได้ยังไง คืออาตมาเนี่ย พูดหลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้ จะยากเย็นอะไรโลกใบนี้กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้ว พระอรหันต์ก็เหมือนกัน และอาตมาก็พูดถึงขนาดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนซึ่งอันนี้ก็มีหลักฐานปรากฏในพุทธวงศ์ และถ้าท่านไม่เคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนท่านจะมาสอนให้คนเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ได้ยังไง
ล่าสุดมีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เป็นพระอีกหนึ่งรูปนะครับที่มีการออกมาเทศน์นะครับ แล้วก็สอนชาวพุทธของเราตามคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลในตอนนี้เนี่ยนะครับ โดยทนายอนันต์ชัยเนี่ยได้มีการโพสต์ลงบนโลกโซเชียลนะครับ จริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมเห็นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ แต่มันก็มาเป็นประเด็นในตอนเช้าวันนี้จนได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูคลิปเต็มๆเนี่ยนะครับ เป็นคลิปของหลวงปู่พุทธสาวกสำนักพุทธธรรมนะครับ ในคลิปเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเป็นโครงการพิมพ์สุขภาพดีวิถีพุทธ บางช่วงบางตอนครับ ที่หลวงพ่อท่านเทศน์ นะครับ บอกว่าอนาคามีเนี่ยจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้ กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้ว นี่แล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์หรือพระอนาคามีเนี่ยไม่ได้กลัวการเกิด พระพุทธเจ้าเป็นพระอริยะไม่ได้จริงไหม นี่นะครับ แล้วก็บอกว่าแล้วสอนคนเนี่ยเป็นอริยะ ได้ไง ถ้าไม่ได้เป็นพระอริยะมาก่อน ซึ่งมันไปขัดกับหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่ออกมาจากสำนักพุทธนะครับ ที่ผมได้รับทราบตอนนี้เนี่ยคือ เดี๋ยวจะมีการดำเนินการนะครับ กับการเผยแพร่หลักธรรมที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ที่ควรจะเป็นลองไปฟังคลิปเต็มๆครับ
คืออาตมาเนี่ย พูดหลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้ จะยากเย็นอะไรโลกใบนี้กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้ว พระอรหันต์ก็เหมือนกัน และอาตมาก็พูดถึงขนาดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนซึ่งอันนี้ก็มีหลักฐานปรากฏในพุทธวงศ์ และถ้าท่านไม่เคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนท่านจะมาสอนให้คนเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ได้ยังไง นึกออกไหม คือในเมืองไทยเราเนี่ยมีความเข้าใจกันเพี้ยนๆว่า ผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอริยะไม่ได้ เพราะถ้าเป็นพระอริยะแค่เป็นโสดาบันเนี่ยเกิดอีก7ชาติ ก็ต้องจากไป ถ้าเป็นสกทาคามีเกิดอีก 2-3 ชาติก็ต้องจากไป ถ้าเป็นอนาคามีเป็นอนาคามีแล้วกลับมาเกิดอีกไม่ได้ เรียนกันมาอย่างนั้นแล้วก็เชื่อกันตามนั้น แต่ไม่คิดพิจารณา ซึ่งถ้าคิดพิจารณามันก็ต้องรู้โดยสามัญสำนึก เฮ้ยคนไม่เคยเป็นอริยะแล้วจะมาสอนคนให้เป็นอริยะมันจะเป็นไปได้ยังไง พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอริยะมาก่อนจึงสอนให้คนเป็นพระอริยะขึ้นมาได้ อีกอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ตามพระอรหันต์ก็ตามพระอนาคามี ที่ท่านมีอัจฉาสัยเปี่ยมกรุณา ท่านไม่ได้กลัวแล้วต่อการเกิด เพราะอย่างที่เรามาบอกไปในขณะที่เยาว์วัยอยู่ในครรภ์ก็ตามออกจากช่องคลอดก็ตาม ร่างกายไม่ได้เติบโตพอที่จะส่งผลให้จิตมีประสาทรับรู้ถึงความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานใดๆถ้าจะรู้ก็รู้ได้น้อยมาก อย่างตอนคลอดอย่างเงี้ย ร้อยได้กับร้อย ถูกตีจึงร้อง ไม่มีเด็กไหนที่ในขณะคลอดออกมาแล้วก็ร้องแว่แว่แว่ไม่มี หรือจะมีอะไรมาก็ไม่รู้นะ เพราะอะไรมาก็จำความไม่ได้ตอนออกจากช่องคลอดแม่เนี่ย เฮ้ตอนนั้นเราออกปั๊บแหกปากเลยหรือหมอจับตีตูดก่อนถึงได้แหกปาก จำไม่ได้ แต่เท่าที่รู้เนี่ยคือ เด็กส่วนใหญ่เมื่อคลอดออกมาเนี่ยหมอเขาจะต้องตีก้นดูคือดูสัญญาณว่ายังมีชีวิตไหม ถ้าเด็กส่งเสียงร้องเนี่ยเด็กยังมีชีวิตอยู่ ถ้ายังขยับเนื้อขยับตัวเนี่ยเด็กยังมีชีวิตอยู่ กล่าวง่ายๆว่าผู้ที่ท่านเป็นพระอริยะแล้วเนี่ยท่านไม่ได้กลัวทุกข์กับการเกิด อีกอย่างหนึ่งผ่านความแก่ผ่านความป่วยเจ็บผ่านความตายมานับภพนับชาติไม่ได้จะมากลัวอะไรอีกกับความแก่ความป่วยเจ็บความตาย ที่สำคัญผู้ที่ท่านเป็นพระอริยะ จะเป็นระดับอนาคามีก็ตามระดับอรหันต์ก็ตาม ท่านละกามออกแล้วละโกรธออกแล้ว ยิ่งถ้าถึงขั้นพระอรหันต์ ท่านละมานะ ละอุทธัจจะละอวิชชาได้แล้ว เมื่อ มาเกิดใหม่ ท่านไม่ได้มีความโกรธที่จะเหนี่ยวนำจิตไปสู่ความทุกข์ ท่านไม่ได้มีกามกิเลสที่จะเหนี่ยวนำจิตไปสู่ความทุกข์ แล้วมันจะทุกข์อะไร ไม่ต้องใครอื่นอาตมาเอาตัวเองยกตัวอย่าง อาตมาไม่ได้อยากรวยตั้งแต่เด็กๆอาตมาทำงานหาเงินเองตั้งแต่อายุ17แต่พออายุ19ครึ่งแม่ถามบวชไหมอาตมาบอกไปแล้วไม่กลับนะ อาตมาไม่ได้ถูกความขี้โลภฉุดกระชากลากชีวิตไปให้ตัวเองจะต้องทุกข์ ขณะเดียวกันอาตมาไม่มีความคิดว่าจะต้องมีเมียเป็นของตัวเองมีลูกเป็นของตัวเอง ที่พูดงี้ไม่ได้หมายความจะไปแอบใช้เมียคนอื่นไม่ใช่นะ คือไม่ได้มีใจว่าเราจะต้องไปมีคู่ จะต้องไปสมสู่ไม่ได้มีใจอย่างนั้น จะกล่าวไปยถึงผู้ที่ท่านเป็นพระอนาคามีผู้ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ ฟังแล้วพอจะนึกออกไหม เนี่ยอาตมานำเสนอเรื่องอย่างเงี้ย หลายคนบอกว่านี่สอนผิด องค์กรพิทักษ์พุทธศาสนานี่ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ย <laughs> สอนผิด เราเข้าใจเขา เรื่องของเรื่องคือคนเหล่านั้นเนี่ยตัวเองศึกษาตำราแล้วก็ผูกติดกับตำราแต่ขณะเดียวกันตำราที่คุณศึกษาคุณไม่ได้ละเอียดพอ ถ้าคุณละเอียดพอเช่นคุณศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยคุณก็จะรู้ พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้ว่ามีอยู่ที่ท่านเคยเจอพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน ได้ร่วมปฏิบัติธรรม และในชาตินั้นท่านได้เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญา คำว่าถึงที่สุดแห่งอภิญญานี่หมายเอาอภิญญา6ไม่ใช่อภิญญา3อภิญญา4อภิญญา5ไม่ใช่ เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญา อภิญญามี6เข้าถึงที่สุดก็คือเข้าถึงอาสวัคขยญาณ ถอนกามาสวะได้ถอนภวาสวะได้ถอนอวิชชาสวะได้ เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญาและยังพระศาสนาให้งามอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในพระ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ